แต่ที่นี่คือที่ความเถื่อนคือมันเดินมาด่าที่แลนด์ได้เลย คือถ้าจะมีเรื่องมันก็เดินมาด่าที่แลนด์มันไม่ต้องมาด่าที่ร้านเนี่ยเข้าใจปะ ที่แลนด์ที่ทำงานมันไม่ใช่WhatUที่นี่คือ ด่าได้ทุกที่
ฉันได้ไหมในวันที่แปลกของเรานั้นหอมหวานนึกถึงครั้งที่เราสองคนได้กลายตกหลุมรัก
ก็ เก้าสองศูนย์หกสี่สอง โหลครับพี่
น้อง
เออน้องผมมาบอกว่าน้องพี่มันเล้าที่ร้านนะมันโดนใบนะพี่ผมบอกก่อนนะ ถ้าถ้ามันโดนแจ้งอะ
เอาได้ ที่ร้านอะที่ร้าน
นี่ผมแม่ผมว่าไอ้ผมเพิ่งมาถามเนี่ยบุมแคร์เขาบอกว่ามันมีกฎห้ามในกิจกรรมไม่ผมเพิ่งถามเมื่อกี้เลย
โดน
พี่มาบุมแคร์กับพี่มาบุมแคร์กับผมไหมล่ะเนี่ยเนี่ยผมเพิ่งถามเมื่อกี้เลยได้นะครับได้ครับ
ร้าน ได้ โอเค
เขาบอกไม่โดน แต่เมื่อกี้เขาบอกโดน กูแบ่งว่ายังไงเนี่ย
ใครบอกไม่โดน
คืออะไรเนี่ย
พวกพี่โทรไปคุยกับเขาเขาบอกเหมือนเขาถามแล้วเหมือนกันว่าไม่โดน แต่เมื่อกี้เราก็ได้ยินว่าโดน
งั้นลองส่งไปละจะได้รู้ว่าโดนไม่โดน
ถ้าเกิดตามตามกฎอะมันโดน แต่เขาถามใครดีกว่าพี่
สามจุดศูนย์ก็โดนไหมอ่ะพี่
ไม่ก็นี่ไงไงพี่ก็พี่ไม่พี่ก็เลยให้เขามาเนี่ยมามามาที่บุมแคร์พร้อมกันเลย จะได้รู้พร้อมกันว่าโดนหรือไม่โดน
สภา ในกิจกรรม ห้ามทำกิจกรรม อยู่ในงานดำงานไหน ดูมาละ
ร้านมันคือกิจกรรมมันคือ event zone มึงเห็นไหมล่ะในคู่มือมันก็คืออีเวนต์
ถามสภาวะดูจากทรงละ
มีสภาน้อง
ถ้ามันแบบไม่ใช่ยกเว้น story ต่อเนื่องไหมอะต่อเนื่องก็ต้องมาจากข้างนอกแล้วถึงเข้า loop
มีเนี่ยถูกไหม
นี่อันนี้เข้าหลุมมาใส่กูเลย
อันนี้ใน loop ใน loop เลย
ไม่ได้ไปอะไรกับมันข้างนอก
story เรายังไม่มีอะไรปะตอนเนี้ย
ยังไม่ได้
เก่าเก่า
ไม่มีอันเก่าจบไปแล้ว เราไม่ได้มีอะไรกับเขาเลย บอกแล้วยังไม่มีอะไรเลย
พวกบ้าเนี่ยกูเอาให้เครียด
เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อน ไอ้เชี่ยมึงเรียกตี้มาดิ
กูดกูด
ผมไม่ได้ซีผมบอกแล้วจะตีก็ตีอย่ามานั่งเล้ากันในกิจกรรมทำไมจะตีก็ตีมาเหอะ
ไหนอ่ะพี่เอสไหนอ่ะ
พี่กูโดนเล้าพี่
กูดไปด้วยดิอยากอยากให้เข็ดอ่ะอยากให้มันเข็ดอ่ะ
รอร้านในเนี้ย
พี่เอ็ดดี้พี่กูโดนเล้าดิพี่โอ้ช่วยด้วยมึนไรอ่ะพี่ผมอยากได้คำนี้คำนี้พี่กูมึนไรอ่ะ
มึนไรอ่ะ
ถ้าเราได้ก็ได้แต่ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้ผมก็ไม่รู้อ่ะ
มา ฟังแบบ
กูนั่งเล่น
ที่ไหนเดี๋ยวไปรับ
อยู่แลนด์เลย
คือเล่นไม่เฉยไรเฮ้ยกูวางกูวางเท้าเฉย
รอรอดูรอบนี้ เผื่อจะได้อีกอีกคนสองคน
มามามา
ครับ
มามามาเล่นด้วยกันมาเล่นด้วยกัน
ไม่ถามไม่ได้ยินกูจะรู้ไหมเนี่ย
คืนนี้เราควรรู้หรือไม่ควรรู้ไอ้เหี้ยไม่ต้องรู้
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน เราไม่ได้แจ้งไงเราแค่ถาม
เราจะได้รู้ว่ามันเหมือนกันไหมเออ อีกคนบอกไม่เหมือนอีกคนบอกอย่างนี้
เล่นไปพี่ชุบไอเดียวให้
เดี๋ยวไปเอาตอรี่เก่ามารวมอีก โดนฟรีอย่างอย่างงี้
ต้องจับใหม่มึงไปจับเลย
โอเค
แม่งได้หรือไม่ได้วะกูอยากรู้วะ
ล่างขึ้น
พี่เฟยสรุปมันได้หรือไม่ได้พี่
แป๊บนึงนะเมื่อคืนน่ะก๊อตมันเป็นคนมาคุยไงแต่มันไม่อยู่
ผมผมผมไม่ชัวร์ผมเลยมาถามให้น้องมัน
ยอมได้ไหมยอมพี่ยอมได้ไหม
สรุปว่าไงจ๊ะ
รอว่าเขาบอกแป๊บนึง
เพราะว่าในกฎในกฎงานร้านมันไม่มีไงส่วนไอ้กฎกฎที่บัฟมันคือกิจกรรมที่วาร์ปขึ้นไปแบบวาร์ปไปที่หนึ่งอะ ถูกไหมที่เราเข้าใจตรงกัน
บั๊กเหรอ อาบักเล่นไม่ได้ปะ
ทำไมวะมึงก็ปล่อยเลย
ตายตาย ชุบเลยพี่หนุ่มพี่หนุ่มตาย
เดี๋ยวไปเอา
ร้านก็ย้ายเบอร์ป่ะไม่ใช่ไงร้านก็ย้ายเบอร์ไงมันคือห้ามบัฟไงถ้าเป็นที่อื่นนะ แต่ที่นี่คือที่ความเถื่อนคือมันเดินมาด่าที่แลนด์ได้เลยคือถ้าจะมีเรื่องมันก็เดินมาด่าที่แลนด์มันไม่ต้องมาด่าที่ร้านไงเข้าใจปะ ที่แลนด์ที่ทำงานมันไม่ใช่วัดอยู่ที่นี่คือ ด่าได้ทุกที่ คือจะเดินมาด่าที่แลนด์มันก็เดินมาด่าเล้าที่อื่นก็ได้ที่ไม่ใช่งานร้านก็ด่าได้หมดถูกปะ ที่ผมเข้าใจว่ามันเถื่อนมันก็คือเถื่อนแบบนั้น
ร้านกดได้แล้วนะฟ้าตีตีร้านกดได้แล้วนะครับ
ผมมาคุยเรื่องไอ้นี่อยู่กันนะครับ
โอเคครับ
ใช่มันจะ
ทันนายกเขาคุยกันอยู่
คนเดียวคนเดียว
คน ตีคลาสสิกไปเลยพี่คนนึง
ก็กลับไปเอาเพื่อนนะ
ร้อน
ไงบ้างครับ
เป็นเดียวตามไม่ทัน
ผมว่า
มีตัวขวามาตัวหนึ่ง
เดินฟังเลยให้ดูเดิน
เซฟให้
ได้ไหม
ไปเลย
เวียนกรรมแล้วไง
ขอคุยแล้วเรากี่โมงวะ ทำไม่ได้ด้วย
อะไรที่ผมมาแล้วถ้าเขาคุยตอนเมื่อคืนแสดงว่าเขาคุยกับ
นั่นมันกฎข้อไหนครับ
ไม่ได้คุยกับนายก
ไอที่บอกว่าห้ามแบบห้ามบัฟหรือห้ามเล้าอะไร
ยี่สิบเก้า
แต่ใน
ยี่สิบเก้า
แป๊บนึงนะ
ป้าพี่เมื่อกี้ผมเรียกนายกมา
คือตอนเนี้ยที่เข้าใจอ่ะคือไอ้กฎนั้นนะมัน
ก็ที่เขามาถาม
ที่ผมเข้าใจนะก็คือ
ตอนเมื่อคืน
ในกรณีที่ warp เข้า airdrop หรือแบบเป็นกิจกรรมที่มัน warp ไปที่หนึ่ง
งานร้านมันคือย้ายเบอร์ครับพี่
อ่านั่นแหละเนี่ย
ตัวงานร้านนะคะมันเป็นกิจกรรมมันไม่ใช่งานเทาเนาะเพราะว่ามันไม่ได้มีตำรวจไล่ถูกต้องไหมครับ
อ่าครับ
ทีเนี้ยประเด็นคือตอนเนี้ยมัน มีคนบอกเราเนาะว่ามัน สามารถเราได้ใช่ไหมครับก่อนหน้านี้
นี่ตอนนี้ประเทศเป็นอะไรวะพออุ้มแล้วแบบ
แต่ คนไอ้เจ้าตัวที่มาคุยคือยังไม่อยู่ครับตอนเนี้ย
ใครที่มาคุยครับพี่สกอตเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
ผม
อ่า เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งนะ
ไปเลย
วิ่ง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 หน่อยเดี๋ยว
คุยกับบูมแคร์ดินี่นายกวะนี่ก็บูมแคร์บูมแคร์ก็คือนายกมันไม่มึงมันเหมือนกัน
ไปเก็บอะไปเก็บเดี๋ยว
พี่เองมาดวงดีอยู่
ผมเก็บเองงั้นนะผมเก็บเอง
ดูคือดวงเองดีไหม
ดี
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ค่อยมั่นใจดวงเท่าไหร่
มัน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 สุ่มมันสุ่มเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะ
สองถึงสี่
อ๋อสี่เลยแล้วกัน
ไอ้เซฟมันจะเกิดเองใช่
วางศพดีวางศพยัง
ต้องปล่อยศพต้องปล่อยศพปล่อยศพ
ผมรู้อยู่แล้วว่าร้านมันคือกิจกรรมไม่ผมมารู้ว่าร้านมันคือกิจกรรม
เดี๋ยว
สรุปก็คือมันเป็นกิจกรรม
เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวครบห้าอันค่อยกระจายที่
นะครับ น่าจะเป็นการสื่อสารที่เข้าใจผิดกันของแอดมินอีกคนนึงเนาะเดี๋ยว
ผมรู้อยู่แล้วกิจกรรม
ต้อง ขอโทษด้วยจริงๆนะครับ ที่ให้ข้อมูลที่ผิดพลาดไปก่อนหน้านี้นะครับ
ได้ครับ
โอเคครับ ก็คือตามกฎเลยครับ ข้อที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ไม่ให้
ไม่ได้พี่
ล้อหลอกบัฟนะครับ
ไอ้ลิตเติ้ลโซนใครไปยังอ่ะพวกพี่ไปยังลิตเติ้ลโซนอยู่ร้านไหนกันอะ
ร้านบัฟไม่ได้นะร้านเล้าไม่ได้ด้วย ห้ามทำนะ
พีเอสอยู่ไหนพีเอส
ทีนึง
อยู่ปั๊มหอยเล่นอยู่เนอะ
ผมผมไปลิตเติ้ลโซนนะ
ร้านไหนอะ
ไอ้ผมรู้อยู่แล้วว่ามันคือกิจกรรม
พี่แรงบ้างพี่มันไม่ได้
เดี๋ยวเรา
ร้านไหน พี่กายเหรอ โอกาย
อ่ะ
ไหน
ลิตเติ้ลโซลิตเติ้ลโซ
ร้านไหนเอ้า
ตึกแดง
มึงก็ติ๊กสิไอ้เหี้ย
เล่นเป็นเปล่า
ครับพี่ครับพี่ชาย
ดูอ่ะเห็นไหมเฮ้ย
ครับผม
ฮัลโหลน้อง
ครับพี่
กลับกลับมาก่อนได้ไหม
ก็ได้ได้ไอ้ฝากกลับไปบุกแป๊บนึงได้ครับพี่ก่อน
บอกเลยตอนนี้เครื่องกูติดละเหมือนเครื่องกูจะติดนะตอนนี้
กว่าจะติด
กูอยู่ในประเทศกี่ชั่วโมงเอง
อ่ะทำไม
ครับพี่ว่าไง
ฮัลโหลครับสตีฟ
ครับผม
อ่า เรื่องก่อนหน้านี้ครับ ที่ทางอ่าเซนเซได้มีการเล่า
ไม่ไม่ไม่ได้แจ้งครับอันนี้พวกพวกผมมาถามเลยเหมือนกันครับว่าเพราะผม
ใช่ ครับใช่อันนี้ก็คือเลยจะอธิบายให้ฟังว่าก่อนหน้านี้คือทางเซนเซอะครับอ่าพี่สกอตเนาะได้มีการมาสอบถามกับทางแอดมินไป
ครับ
ซึ่งมีแอดมินได้มีการบอกเขาไปว่าสามารถทำได้ ซึ่งเอาจริง ๆ อันเนี้ยอ่าตัวแอดมินเนาะไม่ได้ของกิฟต์อะค่ะกิฟต์ไม่ได้มีการพูดคุยกับน้องก่อนหน้านี้ น้องก็ไม่ได้มีการอ่าถ่ายโอนตรงนี้มา ก็เลยทำให้มีการสื่อสารที่คลาดเคลื่อนกันนะครับ ก็เลย
ครับ
ทำให้เซนเซเขาแบบว่า
เนี่ยพอ
มีการเล้าเราขึ้น
โคตรกากเลยเนี่ย
ก็เลยเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาดของทางแอดมินเองครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ
โอเคครับผมครับ
พี่พี่ขอโทษแทนน้อง
ได้ได้ครับพี่น้องๆผมสงสัยเยอะครับพี่โอเคครับผมครับ
โอเคครับโอเคครับ
ขอโทษครับพี่
ได้ครับครับครับผม
ขอโทษด้วยนะครับเซนเซ
ไอ้มาร์คมันไม่แป้วหรอกกูดิ
innocent นะ เอ๊ะ อ่านหกนาที
ครับ
ตีหนึ่งตีสองออกไปข้างนอกมันอันตราย รู้สึกคนนกเธอน่ะดูแพง I'm looking at you มองเธอเป็นกำแพงฉันทำเพลงในสตูไม่ต้อง call in this band มันต้องซิลก็แพลนแต่เธอยังไม่มีแฟนอยากจะควงแกแต่มันเจ้าหญิงดิสนีย์อยากจะติดเธอมากกว่าที่ติดวิสกี้จะเป็นวิสเซียทิฟฟี่วันที่อากาศไม่ดีอาจจะเป็นคนที่จะไม่เธอต้องรู้สึก happy.